เห็ดอันนี้แปลกอย่างหนึ่งครับลองโจสู่ฟัง ตอนย่างไปเห็นรอบแรก ดอกส่ำนี้ ถ่าจนฮอดเช้ามาอีกก็ดอกส่ำนี้คือเก่า แต่คันดอกใดที่เราบ่เห็น
ดอกมันน่ะตาฮักตาฮักคือจั่งเห็ดอันที่เขาเฮ็ดรูปปั้นเวลาเราไปคาเฟเลย
<laughs> สวัสดีจ้าน้องหง
สวัสดีจ้า สบายดีเนาะจ้าทุกคน วันนี้น้องหงก็จะมาล้างเห็ดขมเนาะ ให้ล้างต้มไว้ เนี่ยไอ้ที่มันเก็บมา
เก็บเห็ดมาครับมาเช้านี้เลิกงานเลยเก็บเห็ดมานำ
เพราะว่า
เห็ดก็ออกแล้ว
เนี่ยเบิ่งน้องหงล้างเห็ดเท่าใดหล่นตลอด
<laughs> เอาไปยังต้มแล้วมันก็หลุดออกคือเก่า
เมื่อวานนี้ได้บ่หลายดอกเนาะ น้อยๆดอกเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ต้มไว้ อันนี้ก็สิล้างต้มไว้ น้องหงว่าแซ่บ แต่ว่ามันก็ออกขมๆหน่อยนึง แต่ว่ากินแล้วอย่าฟ้าวกินน้ำ
ทางบ้าน เอฟ ซี เห็ดออกไปครับ มีเห็ดขมออกคือคือจังทางนี้บ่ครับผม
บ้านน้องหงบ่มีเด้ ทางทางบ้านหงสิเอิ้นว่าทางภาคใดภาคเหนือหรือจั่งใดนี่แหละ
เหนือตอนล่างกลางตอนบนนี่แหละ นี่ครับ ดอกงามๆจังซี่ หลังจากที่ฝนตกแล้วเนาะไปย่างรอเบิ่ง
ยายหงยังบ่รู้จักว่าเห็ดขมคืออิหยัง
<laughs>
ยายว่าบ่เคยกิน ยายว่าเคยกินแต่เห็ดปวก เห็ดตาบ
เห็ดขมนี่มันสิมีมันก็มีหลายชนิดคือกันเนาะ อันนี้เกิดอยู่นำต้นยูคาครับ บางอันก็เกิดนำต้นไอ้ อิหยังก็ ไอ้พวงต้นพนมยงค์อิหยังนี่ไหม
ต้น อันเห็ดเผิ้งต่างหากบ่
ต้นสักก็ออกเลย นี่ก็เห็ดเผิ่งขมคือกัน เอิ้นเห็ดเผิ่งขม
แต่ว่าบ้านของเห็ดเผิ้งก็บ่มี เพราะว่ามันมันเป็นจั่งใดบ่ว่าดินมันคนละอันเนาะ
จ้ะต้นพะยอมบ่
มัน
ที่มันออกเห็ดจั่งซี้คล้ายๆกัน
แต่ว่าเขตทางทางทางลาวใต้มีเนาะ
แม่น
แต่ว่าทางบ้านน้องหงบ่มี เพราะว่า มันก็เห็ดขอนขาว เห็ดอิหยังน้องหงเคยเห็นแต่เห็ดขอนขาว เห็ด หูหนูเนาะ หูหนูกับสนุน เห็ดสนุน เห็ดดำดำแหละ
จ้ะ
แล้วก็เห็ดอิหยังล่ะ เคยเห็นแต่เห็ดอั่นบ่หลายเห็ดดอก เห็ดปวก เห็ดตาบ
มาอยู่ไทยก็ค่อยได้กิน ค่อยได้รู้จักติหนิ
กินเทื่อแรกน้องหงบ่กิน น้องหงว่ามันขม พอเอาไปซดกับตำบักหุ่ง ก็ว่าแซ่บ กินกับตำบักหุ่ง เพราะว่าย่าแกงเทื่อแรกย่าใส่ใบมะขาม น้องหงว่าแกงเห็ดอิหยังคือใส่ใบมะขามแหน่
ใส่ให้มันตัดขม
เบิ่งดอกมัน ดอกมันน่ะตาฮักตาฮักคือจั่งเห็ดอันที่เขาเฮ็ดรูปปั้นเวลาเราไปคาเฟเลย
<laughs> นี่ครับล้างผมไม่ได้ตัดขามาเนาะเพราะว่าฟ้าวเก็บฟ้าวออกมาล้างครับ เลิกงานแล้วเลยฟ้าวเก็บออกมา ได้บ่หลายครับผม
บ่มีเวลาปานใดเนาะเพราะว่าฟ้าวมาขายของเมียเด้ฟ้าวมาเตรียมของขาย
จ้ะ
มันมือดี
ล้างเอาเศษไอ้ไฟไหม้เศษใบยูคาออกครับผม
จ้ะแล้วจึงล้างอีกเทื่อนึง
อันนี้ล้างรอบตัดขาออกซื่อ
ปีกายเห็นแล้วดอกใหญ่ใหญ่เด้
ๆท่านได้ออกดี
ดอกใหญ่ๆดำๆเนาะ ปีกายไอ้ใด
จ้ะ ครับ
ตัดออก
ล้างแล้วก็ต้มไว้แกงแซ่บๆ
เมื่อวานมันจักน้ำน้อยๆนึงแต่ว่าอาจ เติมน้ำหลาย
ต้มให้มันบ่ขม
มันมีอัน คันว่าป่าบ่ไฟไหม้มันก็สิบ่ดำเนาะ
จ้ะ
นี่เมืองดอกมันสะอ่อน
ปีนี้ดับไฟบ่ได้เนาะไฟไหม้แห้งพากันดับไฟบ่ได้
เราอยากได้แต่ดอกส่ำนี้แหละ
<laughs> มันก็เลือกบ่ได้แล้วเนาะดอกเท่านี้แล้วพอดีแซ่บ ครับ
น้องบ่เคยไปเก็บจักเทื่อมามาอยู่ไทยปีกายไอ้เห็นว่าสิพาไปไอ้เห็มก็บ่มีเวลาพาไปเพราะว่าเข้าเวรเขาก็บ่ให้ผู้ใดคนนอกเข้าไปเนาะ
จ้ะ
เลยบ่ได้เข้าไปนำจักเทื่อ เห็นเทื่อเดียวเห็นเทื่อไอ้เห็มเอาของไปส่งอันอันนั้น ไอ้เห็มลืมเอาไฟโคมไอ้เห็มเอาไฟโคมติดรถมานำก็เลยได้เอาไปคืนส่งเพิ่นอันเฮ็ดเข้าเวรอยู่นั่นแต่ก็เห็นอยู่ไกลๆเนาะบ่ได้เห็นอยู่ใกล้
หม้องเฮ็ดงานบ่
แม่น ไอ้เห็มพาไปเบิ่งป่ามันนำ ก็ครบรอบเลยอันที่ว่า ครบรอบมันตั้งแต่ปีกายต้องไปส่งยามาไปส่งยากลับไทยไง
อืม
ไปส่งยากลับต่างประเทศแล้วเราเลยอันกลับมาฮุ้นแล้วเรานอนเราแล้วข้ามไปเบิ่งไหม
จ้ะ
เออแล้วเราก็จะไปฮับยา
อันนี้ล้างแล้วก็สิต้มให้ย่าน้องฮงแล้วนี่
<laughs>
แกงสู่ย่ากินแล้วน้องฮง
มารอบแรกได้กินเห็ดขมเลย
อืมเห็ดขมรอบแรกเด้อครับ ทางอื่นอาจสิออกแน่แล้วแต่ว่าทางบ้าน
ทางบ้านนี่หักออกเทื่อเดียวนี่
แม่น
มื้อแรกได้สี่ห้าดอกแต่ว่าดอกงาม
ครับ
อันนี้ก็พอแกงดู
ล้างเอาใบติดน้ำเดียวออกเนาะ
มันอ่อนขูดเอาเอา บ่ได้ตัด อ่ะ
มาเลยครับเห็ดเริ่มออกแล้วผู้ใดอยากมาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดนำกันครับ
ปลาบักไงมาเก็บอยู่ป่าอยู่ขา
บ่ ผู้ใดมาผมก็สิพาไปเก็บลางานบ่ลาลางานพา เอฟ ซี ไปเก็บเห็ด
เอาแม่ปุ้งไปนำ
ไปบ่ได้ยุ่งหลายแม่ปรุง สิไปอยู่บ่ได้ละย่างก็ย่างบ่ได้ขี้ตมเมิน เมินใบยูคา
ขนาดไปไปบ้านยุงกัดยังสิให้แล้วติ
อืม นี่ตัดขา
ยุงหลายโพด น้องยุงกัดบ่ได้เนาะคาท้องมันนี่ยุงกัดน้องแล้วเปื่อย มันตุ่ม ตุ่มน้องเก่ามันแล้วมันก็เปื่อย
ออกรอบแรกออกบ้านหลายเลยเนี่ย ไอ้บ่ได้เก็บอยู่ไกลไอ้เลิกงานไอ้ก็ย่างเก็บอยู่ข้างหัวหม้องเฮ็ดงานเลย
จ้ะ
เมื่อคืนย่างอยู่ในหม้องเฮ็ดงานย่างตรวจก็เก็บไปนำรอบละสี่ห้าดอกครับ
ใน หนึ่งคืออหยังเนี่ย คืออันจ้างน็อตรถไถเวลาไปเปลี่ยนตีนแท็กกับพ่อเลย
จ้ะ
<laughs> น็อตรถไถว่าซั่น
ดอกจั่งซี้ครับ เกิดอยู่ในหม้องเฮ็ดงาน มันก็บานเต็มที่แล้วส่ำนี้เพราะว่าเราเห็นแล้ว
เนี่ย
นี่ก็เห็นอยู่ในหม้องเฮ็ดงานนี่นี่จำได้อยู่นี่ใบลายๆนี่
หุ่นน่ะ
มันบ่ได้หลายดอกเนาะ
อันนี้มันเอียงมันนะ
ท้องมันตัวนี้นี่ท้องจั่งซี้มันนี่นุ่มๆจ้ะมันเปื่อยออก
ท้องมันออก
ถูกฝนแรก บานถูกฝนที่สองคือเน่าเลยนี่เห็ดนี่
อืม
เก็บบ่ทันนี่คือเน่ายุ่ยลงเลย
บ้านน้องหงเห็ดปวกเห็ดตาบออกส่วงเมื่อกี้หลายน้องไปเก็บคราวเดียวน้องได้เป็นตะกร้า
รู้จักแต่เห็ดปวกกับเห็ดตาบ
จ้ะ น้องหงก็
เห็ดละโงกรู้จักบ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เห็ดละโงกดอกเหลืองๆนั่นแหม
บ่อยู่บ้านบ่เคยเห็นอยู่นี่เคยเห็นอ้ายเอามาแล้ว
ตัดขาออก
กับเห็ดขอนเห็ดขาวดินอยู่ไร่น้องหงก็เห็นแต่ว่าอยู่บ้านน้องหงบ่มี
พู้นล่ะเดือนหน้าเดือนเฮือล่ะเห็ดขาวเห็ดหน้าดินค่อยสิออก
อิหยังจับหน้าผาก
แมงวัน มาเบิ่งน้องหงล้างเห็ดครับมื้อนี้
<laughs> แม่ปรุงก็นั่ง
ให้ แม่ปรุงนั่งล้าง
นั่งยาก
ผมเก็บมาซุเที่ยน้องหงก็ล้างปีกายผมเก็บมาน้องหงก็มานั่งล้างให้จั่งซี้ล่ะ เลิกงานมาก็เอาเห็ดลงมานำ
บางดอกจนมุนแล้วน้องคันเคี้ยวมันนั่นจับแล้วมันมันมือ แต่ละปีได้ดอกใหญ่ๆ ปีนี้บ่ทันได้ออกคักเด้นี่
แกงแต่มันก็แซ่บแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ
หน่อไม้ต้มไว้เมื่อวานนี้ เอาไว้
นี่ครับ ล้างแล้วแล้ว
ย่ามาว่าสิไปแกงหน่อไม้อันน้อยอยู่เรือน หน่อไม้ที่ไอ้หิมปลูกไว้มันออก
จ้ะ
จงไว้ให้ย่าหน่อหนึ่ง <laughs> เมื่อบ่เอามากิน จะกินมีเวลาได้พ้อกันบ่ มานาก็อยู่บ้านน้องหงก็อยู่ร้าน คันย่าบ่มาหาอยู่ร้าน
นี่คือดอกที่มันเปื่อยออกครับเพราะว่า มันถูกฝนแรกแล้วบ่มีผู้ใดเห็นผมก็เลยไปเก็บช่วงฝนสองเมื่อวานพายุเข้าเนาะ
อันนี้ดอกน้อยๆ
มันก็เลยเริ่มเปื่อยเลย
คันเอาไว้มันจะใหญ่บ่นี่
อืมเห็ดอันนี้แปลกอย่างหนึ่งครับผมจะเว้าสู่ฟัง ตอนย่างไปเห็นรอบแรกดอกส่ำนี้ ถ้าจนฮอดเช้ามาอีกก็ดอกส่ำนี้คือเก่า
อืม
แต่คันดอกใดที่เราบ่เห็น แล้วเราย่างกายไปเลยบ่เห็นคือบ่เห็นเลยนี่ แม่นเราสิย่างกายไปหลายรอบจั่งใดก็บ่เห็น
คิดว่า คิดว่ามันสิใหญ่
พอเช้ามาดอกนี่สิบานประมาณส่ำสองนิ้วสามนิ้ว คือมันมันมีเรื่องแปลกอยู่อันหนึ่งคือเห็ดนี่คือ ถ้าคนเห็นก็คือบ่บาน ถ้าคนเห็นแล้วบ่เอา คันผู้อื่นมาเห็นมันบานเด้อบัดนี้ แปลกอย่างหนึ่ง
อ๋อ คือว่าเขาเห็นเขาเขาว่าปีกายเขาว่าเจ้าของเนาะดอกน้อยๆก็เอามาคือบ่ไว้ให้มันบานก่อนเจ้าของว่าเอาไว้ผู้อื่นก็เอาตัวละ
เออ เขาเอา ดอกนิดหน่อยจั่งซี้เขาเห็นเขาก็เอาเบิดนี่ เพราะว่าเขาเจ้ามาเที่ยเดียว เขาเจ้าก็มากวาดเอาเบิดเลย เขาเจ้ามาทางไกลมาแต่ทางผู้ลางคนมาแต่ทางสกลมาแต่ทางไอ้ร้อยเอ็ดก็มาเก็บ
ทางคุณบ่มีแม่นบ่
นี่เขาเจ้าว่าทางนี้มันออกหลาย เขาเจ้าก็พาหมู่มา
ลูกค้ามา
อืม ทางส
ในซองใส่ถุงไปใส่ถุงเอาลูกค้า ลูกค้ามาไปใส่ถุงกัน
ในล่างล่างขาได้
ลูกค้ามาเอาไปใส่ถุงกัน
ลูกค้าเขาร้านครับ น้องไปขายในอย่างกระเพาะผมก็สิปาดขายเห็ดถ่าครับบัดนี้ ครับหักขาหักออกจากดอกเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งดอก เอาคือเก่าครับ ตัดตั้งแต่ช่วงขาขี้ดินนี่ออก เก็บมาแล้วเฮ็ดเวียกเราก็แล้วครับ เลยเราก็ได้ล้าง อันนี้คือเห็ดรอบแรกเลยนะครับ ที่เห็ดออก ผมได้เก็บมา รอบแรกที่เห็ดออกหลายเลย เพราะว่าฝนตกแล้วเราก็เอาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ พอฝนตกลงมาเห็ดก็เลยออกเลยครับ มื้อนี้สิออกหลายแล้วล่ะ ช่วงบ่ายๆมานี่ เพราะว่าเริ่มเอาอีกแล้วครับ เมื่อเช้าคนก็ขึ้นไปเก็บหลาย แต่ว่าก็บ่ทันได้ได้ ต้องรู้จักหม้องอีหลีครับ ค่อยสิออก ค่อยสิ ค่อยสิได้เห็ดอันนี้เนาะ แกงแซ่บๆครับ แต่ก่อนสิแกงก็คือต้องต้มน้ำก่อนเนาะ ต้มจักสองน้ำก็ได้ครับ ต้มบ่ให้มันขม วิธีการต้มก็คือต้มใส่น้ำเปล่า ถ้าต้มน้ำเปล่าก็ต้องต้มจักสามน้ำครับ มันค่อยสิบ่ขมครับ ถ้าต้มใส่ใบบักแข้งขม หรือว่าต้มใส่ใบบักกอก ต้มจักน้ำหนึ่งหรือสองน้ำก็ได้ครับ มันสิตัดขมกันได้ เวลากินเห็ดมันก็ค่อยสิบ่ขมคักครับ ตัดแล้วแล้วครับ อันนี้ขา ผมกำลังเก็บเขาล้างอีกน้ำหนึ่งครับ
ต้มใส่หม้อน้อย
ล้างออกบ่ให้มันแหย่ขี้ดิน
ขี้ใส่
<laughs> บ่ให้แหย่ขี้ดินขี้ทราย
เป็นหยังที่
ล้างเห็ดขมพอได้เห็ดมาเมื่อเช้านี่
ไม่ไรบ่ล่ะ
ก็แกงนี่แหละ
พอแกง
ยายก็ได้เฝ้าลานแขนหักตัว
อืม
รถเพิ่นน่ะ
<laughs> เอาใส่นี่
โอ้เพิ่นก็นอนเป็นเฮียนเป็นยังไง ตามหมารถผ้าล่มว่าซั่น
อันนี้ยาว่าว่ามันขี้ตามกำแพงเอาไว้
มันเว้ามันเว้าใหญ่เว้ยตามหมาพ่อเลยใส่กำแพงอีกว่าซั่นว่า
อืม
แขนหัก
เออ ผมบ่อยากให้ผู้นี้พ่อพาไปหาหมอผมบ่รู้เรื่องว่าซั่น
<laughs>
ก็ได้มารักษาให้พ่อบอกหามารักษา
อ่ะ
แล้วพวงไปใช้ท่านป้าถามพ่อเฝ้าเฮียนนี่คนมาลักของว่าซั่น
งามๆเลย
ที่บ้านก็ประกาศทุกมื้อแล้วโอ้ยเอาคือ
หมากมาเทใส่น้ำเงาใหม่ครับอาเทียนเป็น นี่ครับไม่ ครับต้มน้ำเปล่ามัน บ่ได้ใส่หยังก็สิต้มจักสองสามน้ำพุ่นละเบิ่งทรงแล้ว บ่มีใบบักแข้งขมมาใส่บ่มีใบบักกอกมาใส่เนาะ
ใบมะแขงขมหัวเห็ดขมอย่าเอาใบมะแขงขมมาใส่อีก
เอามันตัดขมเลยเด้
คิดว่ามันจะขมขมเกิน
บ่แล้วขมขมมันก็ตัดขม
มันกระจายอุ้ย
ใบบักแข้งขมใบบักกอกหมู่นั้น เอามาใส่
ล้างเห็ดสามน้ำแล้ว
<laughs>
อืม อันนี้น้ำมันอันนี้
อืม เอาแต่หน้ามัน
น้ำมันเละแล้ว ดอกรุ่นนี้พอดีอัน มันงามซื่อได้แต่ว่าบ่ค่อยกินดอกดอกใหญ่ไป ก็ยีต้นแต่ดอกน้อยๆจังซี่แหละ
จ้ะ
อืม
ได้แกงหนึ่งพอดีครับต้มแล้วแล้วเบิ่งทรง
แต่แต่อันเมื่อวานนี่ก็จะเป็นหม้อใหญ่อยู่ดอก เมื่อวานได้หลายเติบอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้ซ้ำนี้
ต้มถิ่มไว้ ผมก็จะได้กลับบ้านก่อนแล้วน้องก็จะได้เบิ่งต่อ ใส่จักน้ำสองน้ำขนาดมันแห้ง
ค่ะ ได้มักตุ่มมาแต่ไสอ่ะ
บ่รู้อ้ายเห็นอยู่
บ่
นี่เมื่อวานอ้ายเลยเก็บไว้
อยู่นำหงหน่อไม้
อันนี้อยู่บ้านน้องหงมีบ่นี่
บ่น้องบ่เคยเห็นแต่ว่ายายน้องหงเคยกินอยู่
นี่
สมัยแต่ก่อนมีอยู่แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็สิมีอยู่ป่าแต่ว่าบ่มีผู้ใดรู้เนาะบ่มีผู้ใดรู้กิน
จ้ะ
น้องก็มาอยู่ไร่น้องหงเห็นย่าใบข้าวน้องก็กินกับย่าปีนี้สองเทื่อแล้วกิน ซื้อตลาดแด้แล้วก็ย่าเอามาแต่บ้านแด้ อ่าน้องก็สิต้มเห็ดไว้นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs>